สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้หญิงมีเสื้อพิงค์สวยๆงามอย่างหญิงงามอย่างคนไทยคุณลูกค้าขานี่ค่ะเสื้อพิงค์งามๆนะคะคุณลูกค้ารุ่นแขนระฆังค่ะคุณลูกค้าขาสวยมากค่ะยิ่งเวลาเราถ่ายรูปกางแขนออกอย่างนี้ยิ่งสวยเก๋ค่ะคุณลูกค้าขาแขนระฆังรุ่นนี้นะคะของพิงค์เขาออกแบบมาก็คือเป็นคอกลมนะคะคุณลูกค้าขาคอกลมที่ตัดเย็บมาด้วยดอกไม้ชัดๆทั้งดอกเลยนะคะคุณลูกค้าขาดูสิคะแล้วก็ผ่าหน้านะคะกระดุมผ่าหน้าในกระดุมผ่าหน้านี่คือเราสามารถถอดออกได้จริงถอดใส่ได้ง่ายๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าเป็นคอกลมแล้วจะต้องสวมไม่ค่ะพิงค์เขาออกแบบมาให้คุณลูกค้าใส่ได้ง่ายๆสะดวกสบายนะคะโดยเฉพาะคุณลูกค้าท่านใดที่มีอายุนะคะคุณลูกค้าก็จะง่ายต่อการใส่มากค่ะในส่วนของกระดุมนะคะคุณลูกค้าก็เป็นลายดอกไม้เช่นกันนะคะเป็นลายดอกไม้นูนสวยมากค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะแล้วก็ผ้าลินินนะคะคุณลูกค้าตัวนี้ซับในหญิงจะบอกว่าเป็นผ้าลินินเนื้อนุ่มนะคะคุณลูกค้าขาระบายอากาศได้ดีได้สวยมากออกแบบมาเช่นเดิมคุณลูกค้าขาช่วยอำพรางหุ่นนะคะให้กับคุณลูกค้าให้มีเอวนะคะคุณลูกค้าจะไม่ใช่แบบทรงมาตรงๆเลยไม่ใช่นะคะคุณลูกค้าแล้วก็ช่วยเก็บช่วงสะโพกนี่นะคะให้ดูผอมลงเล็กลงปิดหน้าท้องเรานิดหน่อยนี่ค่ะหญิงจะให้ดูนี่ค่ะคุณลูกค้าหายกังวลเรื่องนี้ได้เลยนะคะหญิงจะบอกว่าหญิงขายในราคาเพียง 1,450 บาทนะคะคุณลูกค้า 1,450 บาทหญิงส่งฟรีเคอรี่ให้ด้วยค่ะคุณลูกค้า 1-2 วันถึงมือคุณลูกค้าแน่นอนนะคะแล้วก็หญิงมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะรีบโทรมาสั่งซื้อกับหญิงนะคะคุณลูกค้าได้ที่เบอร์ 093-198-8013 087-219-5678 ทั้ง2เบอร์นี้คุณลูกค้า add ID Line มาได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะรุ่นนี้สวยๆแขนระฆังนะคะใส่สีไหนลายไหนคุณลูกค้าโทรมาหาหญิงเลยค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ